กำลังจะเป็นตำนาน XLT ไปแล้วนะคะฟอนต์ FORD นะคะทรง Raptor วี หก แบบนี้เลยนะคะไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในรุ่นซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบเองได้เลยนะคะ แล้วของเราของรุ้งจะมีตัวอย่างให้เป็นร้อยกว่าลายเลยนะคะ sport bar หรือว่า roll bar ด้านหลังนะคะ เป็นของ จี ที Outrider นั่นเอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ลุงก็จะพามาพบกับลูกชายคันนี้เลยนะคะ สีขาวอวบๆนะคะ ที่เห็นนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ เป็นตัว XLT นะคะ คันนี้ที่ลุงบอกไปนะคะว่ากำลังจะเป็นตำนาน XLT ไปแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ รุ่นนี้จับจองนะคะได้เลยนะคะ รับรถได้เลยนะคะ เพราะว่าอนาคตเราจะไม่มีแล้วนะคะอ่าโอเค คันนี้นะคะที่เห็นอยู่เดี๋ยวลุงเปิดไฟหน้าให้ดูก่อนอ่าตัวนี้ค่ะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาทนะคะ เกียร์ออโต้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ ต่างกันอยู่แค่ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ต่างกันแค่เกียร์นะคะ อย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยนะคะ ถ้าแต่งแบบนี้ก็คือเหมือนกันทั้งหมดเหมือนกันนะคะอ่ะมีให้เลือกทั้งหมดนะคะห้าสี สีขาว สีดำ สีเทา สีน้ำเงิน สีบลอนด์นะคะห้าสีพอดีเลยอ่ะคันนี้ก็ใส่สติกเกอร์นะคะ ใส่ sport bar ใส่ roll bar นะคะ แล้วก็ใส่ อ่าซุ้มล้อใส่แม็กเข้ามานะคะ แล้วก็กระจังนะคะ เดี๋ยวลุงจะพาชมรอบคันนะคะ ขออนุญาตอธิบายตัวเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ เป็น เทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ สี่ร้อยห้า แรงบิดหรือว่านิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็พละกำลังสูงมากๆนะคะ อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ในไอตัวออปชันหรือว่าไอตัวบอดี้รถนะคะ หรือว่าความยาวนะคะ หรือการบรรทุกนะคะ ได้เหมือนกันกับตัวสปอร์ตนะคะ Wildtrak อะไรพวกนี้ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ใครนะคะที่ซื้อไปแต่งนะคะ แล้วก็ไปใช้งานด้วย ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ต่างกันกับตัวสปอร์ตแค่ สี่หมื่น บาทเองนะคะอ่ะไปค่ะ เราเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นฟอนต์ FORD นะคะ ทรง Raptor วี หก แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกสีดำนะคะ สีโทนดำมาเลยนะคะ แล้วก็ไฟตรงนี้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ใช้งานได้จริงๆนะคะ ต้องกดปุ่มด้านในนะคะ ไฟจะติดนะคะ ตรงนี้เป็นไฟสีส้มนะอ่าแล้วก็ตัวรังผึ้งนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนมาทั้งเซตนะคะ ทั้งกระจังหน้าเลยเนี่ยถอดทั้งเซตเลยนะคะ ของของเดิมจะอยู่ท้ายกระบะรถนั่นเองนะคะอ่าสังเกตดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความหล่อคล้ายๆกับตัว Raptor อย่างที่ลุงบอกไปนะคะนี่เลียนแบบ Raptor มาเลยนะคะอ่ะแล้วก็ด้านล่างนะคะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้เพื่อระบายความร้อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ จริงๆนะคะ ลูกค้าติดตั้งชุดวายนะหล่อมากจริงๆนะ มันติดไปถึงด้านล่างเลยอ่ะ อันนี้ลูกค้ายังไม่ติดนะคะ เดี๋ยวมาติดเพิ่มลูกค้าบอกแบบนี้นะคะอ่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในรุ่น XLT นั่นเองนะคะ DBL XLT ขายดีขายดีมากๆนะคะ ลุงประเดิมคันแรกลุงก็ขาย XLT นะ ลุงเป็นคนที่ชอบขายตัวเขาเรียกสี่ประตูมากนะคะอ่ะตัวต่อไปนะคะ ตัวไฟนะคะ เป็นไฟ C-clamp ที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ครอบเข้ามานะคะ ตัวนี้จะมีไฟ daytime แล้วเห็นไหมคะอ่าตัวนี้คือครบอ่ะ X ออก XLT คือครบมากๆเลยนะคะ ใส่ครอบไฟหน้าเข้ามาก็คือหล่อดุดันเลยนะคะอ่าอันนี้ครบเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้านะคะที่เห็นอยู่นะคะ จริงๆไม่ได้มีมานะคะนี่ลูกค้าใส่เพิ่มมานะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ เป็น Ranger แบบนี้นะคะ สติกเกอร์เลยแหละนี่นะคะ สามารถถอดอ่าดึงออกได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ก็จะเป็นทรงอ่าเขาเรียกอะไร power dome นะคะ aerodynamic มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะไปดูซุ้มล้อกัน คันนี้นะคะใส่ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ สีดำเงาๆแบบนี้นะคะ ปักหมุดเงินด้วยนะคะ อันนี้นะคะใส่เพื่อให้มันรับกับตัวล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ แม็กเดิมเขาจะขอบ สิบเจ็ด นะคะ ลืมไป อ่ะ คิดว่าตัว XL Plus นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะจับคู่กันมากับยาง เอ ที นะคะ Monster เอ ที สาม ซึ่งที่ลุงบอกไปหลายๆคลิปเลย ยาง เอ ที จะขับได้ทุกท้องถนนเลยนะคะ พื้นเรียบ พื้นขรุขระนะคะ อ่ะ แล้วก็ลายแม็กนะคะ ลูกค้าเลือกเป็น Oasis นะคะ เป็นแบบนี้สี two-tone นะคะ จริงๆลุงมีถ้าแม็กตามโปรลุงมีให้เลือก หก แบบเลยนะคะ ช่วงล่างยังจะเป็น <coughs> twin tube นะคะ โอ้ยเจ็บคอสี่คลิปที่สี่แล้วนะพี่ <laughs> อ่ะแล้วก็ยังจะเป็น twin tube แล้วก็อ่าเป็นดิสเบรกนะคะ หน้าดิสหลังดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวปีกนกจะเป็นอิสระสองชั้นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ปีกนกของเรานะคะ จะมีขนาดที่กว้างใหญ่พิเศษอยู่แล้วนะคะสำหรับของ Ford นั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ จับคู่เข้ามาจะไม่ล้นนะคะ จะพอดีเลยเนี่ยค่ะ อ่าใส่ได้ถึงขอบ ยี่สิบ เลยนะ ใครจะยกสูงก็ยกได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แก้มข้างค่ะ นี่นะคะ ตกแต่งสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แก้มข้างมีไว้ทำไม ระบายความร้อนนะคะ มีต้องมีไว้นะ อ่ะโอเคค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ นี่นะคะ เป็นอ่า แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟสีส้มแบบนี้เลยนะคะ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็บันไดนะคะ มีมาให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่สี two-tone นะ ตัวนี้จะเป็นสีอ่าดำนะคะ ดำล้วนๆเลยมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ก็เหยียบถนัดเท้ามากๆเลยนะคะ เขาออกแบบดีไซน์มาให้หล่อด้วยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะคะ เหยียบถนัดจริงๆนะคะ เต็มเท้าเลยนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับนะคะ ใส่มาให้เรียบร้อยเลยสี่ประตูนะคะ แล้วก็กันสาดค่ะ ใส่มาให้นะคะ อันนี้เบิกศูนย์เลยนะคะอ่าสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบเองได้เลยนะคะ แล้วของเราของรุ้งจะมีตัวอย่างให้เป็นร้อยกว่าลายเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ถูกใจลูกค้าออกแบบเองได้เลยนะคะ มาค่ะด้านหลังเนาะ ฝาถังน้ำมันนะคะ เปิดให้ดูนิดนึง ตอนนี้ถ้าปลดล็อกรถนะคะ ก็เปิดได้เลยนะคะ เติม บี เจ็ด นะคะ B, บี เจ็ด ได้นะคะ อ่า อันนี้ฝาครอบนะคะ กันรอยกันเวลาเราใส่แหวนใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เล็บยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ sport bar หรือว่า roll bar ด้านหลังนะคะ เป็นของ จี ที Outrider นั่นเองนะคะ เป็นเหล็กแท้ๆเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงๆนะคะ แขนยาวสุดเลยนะคะ สุดท้ายกระบะเลยนั่นเองนะคะ ซึ่งของเรานะคะ ปกติลุงอ่ะจะของเราจะมีช่องนะคะสำหรับใส่น็อตเนี่ยหกช่องพอดีนะคะ ปกติก็ใส่ถึงตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าเลือกเป็นแขนยาวก็คือเน้นใช้งานด้วยนะคะไป ขอบกระบะของเรานะคะ ก็จะมีพลาสติกนะคะ ที่มีคุณภาพสูงมากเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ มีรอบคันเลยนะคะ แล้วก็อ่ะน็อตเออไม่ใช่น็อตบันได บันไดนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านหลังพามาชมด้านหลังอีกนิดนึงนะคะ คันนี้จะพูดอ่านิดนึงแล้วกันเนาะโช้คนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็แหนบนะคะ เรียงกันตรงนี้ค่ะสี่เส้นนะคะ มองไปตรงนี้ก็จะเห็นยางอะไหล่ด้วยนะคะ โช้คอัพกับแชสซีแยกตัวออกจากกันนะคะ โช้คอัพของเรานะคะจะเป็นขนาดกลางขาแบบแบบกลางขานะคะทำให้การทรงตัวดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวแชสซีของเรานะคะ ถ้าเป็นตัว Next Gen นะคะ จะมีความ กว้างกว้างกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ยาวกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะทำให้การอย่างที่ลุงบอกนะคะ เสถียรภาพการทรงตัวนะคะ สมรรถนะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวฐานล้อของเรานะคะ ขยายออกมาอีก ห้าสิบ มิลนะคะ ซึ่งทำให้ทั้งตัวรถนะคะมีขนาดใหญ่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ การบรรทุกนะคะ การรองรับน้ำหนักจะดีขึ้นด้วยนะคะ กระบะท้ายนะคะ ตัวนี้ใส่ ปกติอะค่ะ ถ้าเป็นอ่า เอ็ก แอล ที จะยังไม่มีฝาท้ายผ่อนแรงตัวนี้ที่เห็นมันผ่อนลงมาอย่างนี้คือมันใส่ จี ที Pro เข้ามานะคะ ตรงนี้เป็นโช้คนะคะ ฝาท้ายนั่นเองนะคะ ตรงนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะอ่ะ กระบะ liner อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ลายจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เรียบๆนะคะอ่ะแล้วก็ซุ้มล้อตรงซุ้มล้ออะค่ะ มันจะมีอย่างที่ลุงบอกไปนะมันถ่ายขยายออกไปด้านข้างด้านนอกอะค่ะ อีก ห้าสิบ มิลทำให้ตัวกระบะรถกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็บรรทุกได้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือบรรทุกได้ตันกว่าแหละเนาะอ่า โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในนิดนึง อ่ะตัวนี้ก็ยังไม่หมด ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็โลโก้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นกล้องนะคะ ตรงนี้ทำงานควบคู่กับหน้าจอนะคะ กล้องกะระยะจอดนะคะ ที่เราเห็นหน้าจอเป็นเส้นสีเขียวสีฟ้าสีอะไรนะ อันนี้ใช้งานได้จริงๆเลยนะคะ ใส่อ่าสติกเกอร์ลงไปตรง Ranger ตรงนี้อีกนะคะ แล้วก็กันชนมีมาให้จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูไฟท้ายนิดนึง อ่ะไฟท้ายยังเป็นไฟหลอดไฟไส้แบบนี้นะคะ สีส้มสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในนิดนึงนะคะ นิดเดียวแหละ เพราะอยากอยากให้ดูว่าข้างในเออกว้างอะไรอย่างเงี้ยนั่งสบายนะคะ เข่าไม่ติดหัวไม่ติดนะ อ่าเนี่ยค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เบาะเขาจะเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะอ่าช่องด้านหลังมีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ารถตามท้องตลาดตลาดเหมือนกันนะคะ ของเรานะคะ ถ้าในรุ่นราคาอยู่ที่ เก้าแสน อย่างเงี้ยค่ะ มีมีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ หน้าจอนะคะให้มาเหมือนอ่าตัวสปอร์ตเลยนะคะ ตัวใหญ่เลยนะคะ หน้าจอเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ อันนี้เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ เป็นแบบ Sync โฟร์ เอ นะคะ ตัวนี้อย่างที่ใครหลายๆคนบอกนะคะ สั่งงานผ่านมือถือนะคะ ของเราทำได้เหมือนกันนะคะอ่ะเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ หัวเกียร์สั้นเข้าเกียร์ง่ายนะคะ Wireless Charger มีมาให้เรียบร้อยนะคะ เบรกมือเป็นแบบคันโยกนะคะ ช่องวางแก้วนะคะ แล้วก็ช่องวางของตรงกลางนะคะ วางศอกได้นะคะ แล้วก็อ่ะด้านบนนะคะที่เราเห็นนะคะอ่าเหมือนลูกค้าจะติดกล้องเพิ่มได้นะคะอันนี้ <laughs> โอเค ติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ของเรานะคะมีราคานะคะกันเองนะคะ ราคาศูนย์บริการนะคะ แล้วก็อ่ะขยับมาที่พวงมาลัยนิดนึงนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะตรงตรงนี้สามารถนะคะอ่ะปรับระดับได้ สี่ ระดับนะคะ อย่างที่รุ้งบอกไปเลยนะคะ อันนี้ใช้งานง่ายๆจริงๆ เพราะว่าอ่าผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะควบคุมหน้าจอกลางนะคะ ส่วนฝั่งขวามือจะควบคุมหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด แปด นิ้วนั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ใน multi อ่าฟังก์ชันนะคะพวงมาลัยเนาะปะอันนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ พูดกันเหนื่อยเลยเนาะในรถราคา เก้าแสนสี่พัน บาทนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ออกรถแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ออกรถนะคะ DBL XLT นะคะ DBL ก็คือ Double Cab นั่นเองนะคะ หรือว่า สี่ ประตูนะคะ ยกสูงคันนี้นะคะ ออกรถแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ใครที่ติดแบ็คลิสต์บูโรนะคะ inbox เข้ามาสอบถามกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ใครที่เซ็นไฟแนนซ์ที่อื่นไม่ผ่านนะคะ มาคุยกันก่อนนะคะติดอะไรให้บอกให้คุยกันตรงๆนะคะ เดี๋ยวลุงช่วยทุกเคสเลยนะคะอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ออกรถนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงื่อนไขเขาก็จะใช้คนค้ำหนึ่งคนเตรียมหาไว้ได้เลยนะคะ เอกสารง่ายๆนะคะ บัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ แล้วก็หลักฐานการรับเงินนะคะ หรือว่าใบรับรองเงินเดือนอะไรพวกนี้เนาะ พ่อค้าแม่ขายออกได้นะคะ สี่ ประตูนะคะ ทั้งบรรทุกได้ด้วย แล้วก็นั่งได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ <laughs> วันนี้ลุงฝากไว้หน่อยนะคะ คันนี้จะจะแบบเชียร์เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าส่งท้ายละ ส่งท้าย XLT ละหลังเมษา มันน่าจะไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือขายขายที่มีเท่านั้นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเตรียมพบกับตัวใหม่นะคะ XLS นั่นเองนะคะ คันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ DBL XLT เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ